เออนะฮะเก้าอี้นวด ราคาประหยัดนะครับ ซื้อออนไลน์มานะฮะ เราประมาณ เจ็ดพัน บาทครับ คือฟังก์ชันเขาก็คือมี นวดฝ่าเท้า เบาะร้อนนะฮะ แล้วก็นวดหลังนวดคอ แค่นั้นนะฮะ แล้วก็ปรับเอนด้วยคันโยก ส่วนนี้นะฮะ แล้วก็มีรีโมทนะฮะ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ เอ่อเครื่องนี้เนี่ย มันก็พอใช้ได้ฮะ ผมเนี่ยมีอาการปวดหลังฮะ จากการยืนทำงานนาน ก็ลองซื้อรุ่นเริ่มต้นมาลองใช้ดูนะฮะแต่ว่า อาจจะไม่ perfect เท่ารุ่นแพงๆ นะครับ เอ่อเขามีทั้งหมดอยู่ก็ สามโหมดนะฮะ แต่ว่าเวลาผมใช้จริงเนี่ย ถ้ามีผ้าปูแบบนี้นะฮะมันจะ ไม่ถึง ไม่ถึง ก็คือว่ามันยังไม่สะใจนะฮะผมต้องเอาออกฮะ พอเอาออกแล้วเวลาเราเปิดเครื่องนะฮะ ลองดูนะฮะ นี่ มันจะเน้นๆเลยนะฮะ เน้นๆเลยนะครับ มันถึงพริกถึงขิงมากกว่านะครับ อันนี้จะช่วยนวดตรงต้นคอนะฮะ เลื่อนมาข้างล่างเนี่ยมันก็ สำหรับหลังส่วนบน แล้วก็ช่วง ช่วงเอวช่วงหลังส่วนล่าง นะมีทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ชุดนะฮะ เป็นลูกกลิ้งสี่ชุดหมุนวน นะครับที่เท้าก็ มีสองจุดนะฮะ เป็นลูกกลิ้งเหมือนกันหมุนวนนะฮะ เบาะของเขาเนี่ย สามารถเอ่อ เสียบปลั๊กแล้วก็กลายเป็น เบาะความร้อนนะฮะ นี่ฮะ คือเขาจะมีแจ็คเสียบอยู่ข้างล่างนี่ฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะฮะ นะฮะ นะฮะ ลองดูโหมดที่สองนะครับ แต่ละโหมดเนี่ยจะได้ความ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที นะครับ โหมดที่สองนะฮะ ก็ มีสะเทือนที่ก้นนะครับ ลูกกลิ้งก็ก็หยุดนะฮะ แล้วก็เขาจะสลับกันนะฮะ บนกับล่างเนี่ยต้นคอกับเอวนะฮะ ส่วนล่าง อ่าไปโหมดที่สามนะฮะ ออโต้โหมดที่สาม อ่าลูกกลิ้งเท้าหมุน เอวคอ ทำงานสลับกันนะครับ ข้อสามโหมดมีอยู่แค่นี้ฮะ อ่าโหมดที่หนึ่ง อ่าโหมดที่หนึ่งก็สลับกันนะฮะ บนกับล่าง โหมดที่หนึ่งกับโหมดที่สามนี่คล้ายกันนะฮะแค่โหมดที่สองที่ ลูกกลิ้งเท้าไม่หมุนนะครับ แล้วก็ นี่เบาะร้อนฮะ roller อ่า เอาตัวนี้ก่อนนะฮะ เขาก็จะสั่งงานให้เบาะร้อนเนี่ย ผ้าที่ปูเนี่ย มันจะร้อน roller roller นี้นะฮะ มันก็ หมุนวนๆเหมือนกับ auto หนึ่ง สอง สามนั่นแหละฮะ นะครับ แล้วก็มาที่คอ นะครับ next มันก็แค่คออย่างเดียวนะฮะ แต่ว่ามันมีตรงที่ปรับ ความเร็วได้นะฮะ อ่ะลองปรับความเร็วนะครับ เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สาม นี่จะเร็วเร็วสุด นะฮะ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง นะฮะช้าหน่อยนะฮะช้าหน่อย นะครับ อ่ามาที่หลังนะครับหลังที่มาหลังดูบ้าง อ่ะเอาที่หลังอ่า แค่หลังอย่างเดียวนะฮะ ก็เหมือนกันนะฮะ เอฟ หนึ่ง นะฮะก็ เร็วขึ้นมาหน่อย เอฟ สอง ก็เร็วขึ้นมาอีก เอฟ สาม ก็เร็วสุดครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ ปิดการทำงาน ก็หยุดครับ ปรับเอนเบาะด้วยมือนะฮะเหมือนเบาะรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ ก็แค่ เริ่มต้นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูผมรื้อข้างหลัง ให้โชว์ลูกกลิ้งข้างหลังนะครับเดี๋ยวดูกัน